สวัสดีค่ะ พบกับครูสวยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการลบนะคะ การลบนะคะก็คือการที่นำอีกจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่งแล้วจะได้คำตอบนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
การลบก็คือการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่ง หรือคือการเปรียบเทียบความต่างระหว่างจำนวนสองจำนวน โดยที่เราจะใช้สัญลักษณ์ลบแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างเช่น 5 ลบกับ 3 พี่ฮูกจะมาสอนน้องๆว่า 5 ลบกับ 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้เราเรียกว่า ผลลบ หรือผลต่าง เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เดิมพี่ฮูกมีสตรอเบอรี่อยู่ 5 ลูก ให้น้องไป 2 ลูก เราจะใช้สัญลักษณ์การหักออกหรือการลบนะคะ 5 ลบกับ 2 น้องๆคิดว่าพี่ฮูกจะเหลือสตรอเบอรี่อยู่กี่ลูกคะ หักออกไป 2 จำนวนสตรอเบอรี่ที่เหลือก็จะคือผลลบนั่นเองค่ะ เรามานับพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 พี่ฮูกจะเหลือสตรอเบอรี่อยู่ 3 ลูกค่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ มีส้มอยู่ 6 ลูก หักออกไป 4 ลูก จะเหลือส้มอยู่กี่ลูกคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 เพราะฉะนั้นจะเหลือส้มอยู่ 2 ลูกค่ะ มีเชอร์รี่อยู่ทั้งหมด 7 ลูก หักออกไป 6 ลูก จะเหลือเชอร์รี่อยู่กี่ลูกคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ 1 เหลือเชอร์รี่อยู่ 1 ลูกค่ะ คำตอบก็คือ 1 ค่ะ พี่ฮูกมีแอปเปิลอยู่ 5 ลูก ให้น้องๆไปซะ5ลูก พี่ฮูกจะเหลือแอปเปิลอยู่กี่ลูกคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ โอ้โอ แอปเปิลหายไปหมดเลย หมายความว่า พี่ฮูกไม่เหลือแอปเปิลเลยสักลูก นั่นก็คือ 0นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะน้องๆ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ดูคลิปวิดีโอการลบไปแล้วนะคะพร้อมยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ก็คือนะคะ วันนี้ครูสวยก็จะมาสรุปนะคะคลิปของ วิดีโอของการลบนั่นเองง่ายๆให้นักเรียนเข้าใจกระทัดรัดเลยก็คือการนำจำนวน2จำนวนมาลบกันแล้วทำให้คำตอบลดน้อยลงนะคะนักเรียน ทีนี้ก็คือเรานะสามารถนะคะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เช่นนะคะ เรามีดินสอ2แท่งนะคะ ให้เพื่อนยืม1แท่ง เราจะเหลือดินสอกี่แท่งคะนักเรียน เหลือกี่แท่งคะ1แท่งนะคะทีนี้ หรือว่า เราต้องการทราบว่าเรามีเงินอยู่ในกระเป๋านะ เรามีเงินอยู่5บาท เรามีเงินอยู่5บาทนะคะ ทีนี้ เรานำไปซื้อขนม2บาท เราก็หักออก1 2 2บาทที่เหลือก็คือเงินที่อยู่ในกระเป๋าเราก็คือกี่บาทคะ3บาททำให้ เงินจากที่เรามีแค่5บาท กลายเป็นเหลือแค่3แสดงว่าการลบก็คือการหักออกทำให้สิ่งของลดน้อยลงนะคะต่างกับการบวกนะคะนักเรียนการบวก ก็คือการที่นำเอาสิ่งของมารวมกันทำให้ มีสิ่งของมากขึ้นแต่ การลบนะคะก็คือเอา2จำนวนมาลบกัน นำหักออกจึงทำให้การลบของเราผลลบของเราลดน้อยลงจำง่ายๆเลยนะคะก็คือการบวกผลลบจะเพิ่มขึ้นแต่การลบ ผลลบจะลดน้อยลงนะคะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องฝากเพียงแค่นี้นะคะเอาไว้นะคะ เราจะติดตามกันในหัวข้อต่อไปนะคะ สู้ๆบ๊ายบาย
ต่อให้โลกสลายก็ไม่คลายรักเธอ ก็เธอคือคนสุดท้ายตั้งแต่แรกที่ได้เจอ ก็ไม่ต้องหวั่นอะไรฉันจะไม่มีวันทิ้งเธอ